อึ่งเต็มอยู่ไปกินหมูปิ้งได้ยังไงเนี่ยมีแต่อึ่งอะ ฮะ โบวี่ ไม่มาดูอึ่งอะ
หนูเลิศไม่เอา
นั่น ฝนมันห้องหรอฝน
อันนี้อึ่งล่ม
ฮะ
อึ่งล่ม
อึ่งล่มคืออย่าง
อึ่งล่มคืออึ่งเมากินมาได้
อ้าวห้าเสียหูจะได้สั่น
รู้ว่ากับมันตัวน้อยๆดำๆมันว่าคือกัน
ฮะ <laughs> เรามาเรียนรู้ธรรมชาตินะครับเราไม่ได้ว่ามา อ่ามาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะแต่ว่าเรามาเรียนรู้ชีวิตของ อ่าชาวไร่ชาวนาที่เขาอยู่ตามป่าตามดอนตามดงเนี่ย เขาก็หากินอย่างนี้ปีละครั้งเวลาฝนตกอึ่งมันออก อ่า เวลาฝนตกอึ่งมันออกเขาก็มาหาจับอึ่งกิน เวลาฝนตกอึ่งมันก็จะออกมากินข้าวเหนียวหมูปิ้ง <laughs> ใช่ไหม
มันจะออกแค่ฝนแหลกกันมาแล้วหลังมันเข้าออก
ฮะ คนละอึ่งอันนี้เราอยู่ชายแดนกัมพูชานะครับอยู่ชายแดนเขมรอำเภอพนมดงรักปราสาทตาควาย
ไปไหม ไปไหมภาษาตะควายน่ะ
ไม่ไปแล้วจะรีบกลับ
เขาเข้าได้
เรามาดูอึ่งกัน มาดูชีวิตชาวไร่ชาวสวนยางเขาหากบหาอึ่งกินกลางค่ำกลางคืนวันนี้ฝนตก เมื่อคืนฝนตกหนัก นะพอฝนตกปุ๊บอึ่งก็ออกมาหาข้าวเหนียวหมูย่างกินทันทีเลย ใช่ไหม ฮะอึ่ง <laughs> อึ่งกินข้าวเหนียว นี่ก็เหนียวหมูย่าง
นิสัยไม่ดี
ทำไมทำไมไม่เอาอึ่งไปย่างกินมันจะได้กินไข่อึ่ง นะมันตกทางเขมร เนี่ยเสียงอึ่งลมร้องปะปะเรากลับบ้านกันเถอะปะ
ไปพ่อเอิญ
เราจะไปเอาอึ่งไปฝากคนที่อยู่กรุงเทพปะ
อาจารย์ไปหากินข้าวกัน